ชูวิทย์ติดใจการถ่ายคลิป เตรียมขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับหนังใหญ่
ค่ะ ว่าไงคะคุณโรคจิตข้างบ้าน มีอะไรเหรอคะ
ตอยครับ ไม่ใช่คุณโรคจิต คุณขี้เมา ผมเอาของอร่อยมาให้ครับ เอามาต้อนรับเพื่อนบ้านใหม่
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวครับ คุณขี้เมา
ชื่อนิวค่ะ
ชื่อนิว
อ้าว คุณโรคจิตคนเดิมนี่ วันนี้มีอะไรมาฝากคะ
มีข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากครับ
ขอบคุณค่ะ
หวาน สวย ขาว หน้าหม่ำเนอะ
เฮ้ย
อืม
จะกดทำไมเนี่ย ก็ยืนอยู่ข้างๆเนี่ย
ก็มันกดทุกวันจนชินอ่ะ
ย่า
อ่ะ
ขอบคุณนะที่มาช่วยรดน้ำต้นไม้อ่ะ
อืม
เฮ้ย มาได้ไง ตกใจหมดเลย
มากับพี่บุบ บุพเพสันนิวาสไง <laughs> กลับยัง กลับบ้านยัง
กลับเลยก็ได้
เดี๋ยวช่วยถือของ
อืม ขอบคุณนะ
เออ เออพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันป่ะ สิบโมง
ว้าวสิบโมง สิบโมง สิบโมง
ไปไหนดี
อืม ไปไหนดีอ่ะ ไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยดิ
ลองบอกแนวมาดิ เดี๋ยวจัดให้
อืม ก็แค่อยากรู้จักอะไรแถวนี้ให้มากขึ้นอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปรถสปอร์ต รอแป๊บหนึ่ง อืม มาแล้ว
เครื่องแรงเชียร์
อืม
ขี่ไว้เหรอ
โดดูถูก ดูจากสวดจากทรงองค์เอวแล้วเต็มที่ก็สี่สิบหก
นี่ สี่สิบย่า
อ๋อสี่สิบเหรอ ไหวมา อืม อืม อืมนั่นแหละถูกแล้ว อืม
ก่อนที่ละวันจะพา เรา มา ให้พบกัน ไม่ต้องคิดเลยคำตอบนั้นเรารู้ในใจ
คราวหน้าเราไปเที่ยวที่ไกลๆกันบ้างนะ
ไปที่ไหนอะ
อืม เราชอบทะเลอ่ะ
ไปภูเก็ตปะ
อืม ก็ดีนะยังไม่เคยไปเลย
อืม ถ้าเราไปภูเก็ตใช่ป่ะ ตอนกลางวันก็ไป ดำน้ำดูปะการัง
อืม
ส่วนตอนคืนอ่ะ ก็นอนหรูดูสาหร่าย
ดูทำไมอะสาหร่าย ไอ้บ้า
เฮ้ยอะไร
ไอ้
ดูสาหร่ายเฉยๆมันอะไรอะคิดอะไรเนี่ย
บ้า ได้แค่นี้มาลังแก้
อืม โอ้ยอืม อืม อืม โอ้โห
เดี๋ยวจะโดนนะ
โดนแล้วเนี่ย
เอามาเลย เอ้าหมดแล้ว
อืม โอ้ อืม
ไม่ดูหนังเหรอ
อยากดูเธอมากกว่า
เออ เอาเฮ้ยไม่ได้ดูตอนสำคัญเลย
ทำอะไรเอ้ยกำลังลุ้นไม่เอา ลุ้นเลยฉากนี้
เฮ้ยดูตอนสำคัญก่อน
อะไรเรานี่ก็กำลังลุ้นอยู่เอามาเอามาไม่ให้ดู
เอ้ ย
ไม่เห็นโดนเหมือนในละครเลย
ทะลึ่ง ไอ้ทะลึ่ง ดูหนังไปเลยทะลึ่งว่ะ ดูหนังไปเลย ไม่คุยด้วยแล้ว ตอยสิบสองนี้วันเกิดเรามานะ
อืม ขอคิดดูก่อนอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เราไม่รู้จักเพื่อนนิวเลยอ่ะ
โอ้มาเหอะ
ขอคิดดูก่อนดีกว่า ไปก่อนนะ ไป
ตอย
หืม